วันนี้รักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอกวัชรพลประสานราชกิจได้เรียกประชุมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อเร่งรัดคดีเกี่ยวกับความรุนแรงการใช้ระเบิดและอาวุธสงครามและคดีหมิ่นสถาบัน ซึ่งการประชุมในวันนี้ผู้ที่รับผิดชอบคดีสำคัญต่างๆจะรายงานให้ทางพลตำรวจเอกวัชรพลรับทราบถึงความคืบหน้าในคดีที่รับผิดชอบโดยเฉพาะคดีที่หมิ่นสถาบันที่เกิดขึ้นในช่วงที่ผ่านมาโดยมีผู้ต้องหาที่สำคัญและถูกออกหมายจับไปแล้วก็คือนายวุฒิพงศ์กชธรรมคุณหรือโกตี๋และนายเอกภพเหลือราหรือตั้งอาชีวะรวมถึงคนที่อยู่ระหว่างการสืบสวน ในส่วนของผู้ต้องหาที่มีหมายจับบางคนนะครับที่ข่าวลือว่าหนีออกไปนอกประเทศเช่นนายวุฒิพงษ์และนายเอกภพหรือตั้งอาชีวะขณะนี้ก็อยู่ในขั้นตอนการตรวจสอบที่อยู่ของผู้ถูกออกหมายจับและจะมีการหารือกับฝ่ายความมั่นคงเพื่อหามาตรการนำตัวมาดำเนินคดีต่อไป พลตำรวจเอกเอกอังสนานนท์รองผบ.ตร.บอกว่าหากพบความชัดเจนในเรื่องนี้ก็จะมีการรวบรวมพยานหลักฐานการส่งตัวผู้ร้ายข้ามแดนโดยจะมีการประสานขอความร่วมมือกับประเทศที่ยืนยันแน่นอนแล้วว่าผู้ต้องหาอยู่ในประเทศนั้นซึ่งเรื่องนี้ต้องขอเวลาให้กับเจ้าหน้าที่เพื่อดำเนินการต่อไปครับ